The Family Buddy of Your Life.
หลายครอบครัวการแสดงความรักต่อกันดูจะเป็นเรื่องที่ไม่คุ้นเคยเอาซะเลยอยู่กันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกจนป่านนี้ก็ยังไม่เคยกอดคุณพ่อหรือกอดคุณแม่เลยรักไหมก็บอกว่ารักนะแต่ไม่กล้าแสดงออกการแสดงความรักกับพ่อแม่ของเราจะทำอย่างไรจะเริ่มต้นอย่างไรเรามีคำตอบครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเอา GEN เขามาใส่ใจเราโดยเราสองคนครับผมก๊อฟครับผม
อาจารย์แววแววตาเอกชาวนานักกำหนดอาหารวิชาชีพค่ะ
รายการที่จะแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์เพื่อการอยู่ร่วมกันกับผู้สูงวัยอย่างมีความสุขครับอาจารย์แม่
และหัวข้อในวันนี้นะคะ น่า
น่าสนใจ
น่าจะเป็นหัวข้อในวันวาเลนไทน์นะเนี่ย
<laughs> ผมว่าใช้ได้ทุกโอกาสแหละอาจารย์นะฮะไม่ว่าจะเป็นวาเลนไทน์ไม่ว่าจะเป็นวันวิสาขะหรือว่าจะเป็นวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสำคัญกับทุกเทศกาลและก็จริงๆแล้วผมอยากให้มันเริ่มความสำคัญตั้งแต่วันนี้เลยจริงๆนะอาจารย์
ค่ะ คุณผู้ฟังสงสัยว่าหัวข้ออะไรกันแน
อ่ามั่นจริงๆแล้วจะบอกว่ามันเป็นหัวข้อเล็กๆมันเป็นแบบอะไรเล็กๆอ่ะแต่ว่าถ้าทำได้แล้วเนี่ยมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ค่ะ
นั่นก็คือการแสดงความรักต่อกันของคนในครอบครัว นะอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยผมเห็นมานะบางบ้านหรือหลายๆบ้านเลยนะ อยู่กันไปเรื่อยๆไม่ได้มีการแสดงออกซึ่งความรักเลย ง่ายๆบ้านผมนี่เองนะ
<laughs>
สมัยก่อนต้องเรียกต้องต้องเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยนะฮะที่บ้านเนี่ยก็คือเป็นครอบครัวของ ข้าราชการคนทำงานนะฮะแม่ก็ข้าราชการพ่อก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นครูนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทุกคนสมัยก่อนเนาะพ่อแม่ของเราทำงานหนักมากอาจารย์
โหจริงๆ
เรา กว่าเราจะได้เจอกันก็ประมาณสี่ทุ่มเผลอๆผมก็ไม่ได้เจอเขาผมหลับไปซะก่อนกว่าเขาจะเราตื่นขึ้นมาเขาก็ออกจากบ้านไปแล้วเจ็ดแปดโมงต้องรีบไปละสมัยก่อนนี่รถติดหนักกว่าสมัยนี้นะอาจารย์
ไม่มีรถไฟฟ้าสมัยก่อนนะคะ
อ่าใช่รถติดหนักมากหกโมงก็ต้องไปละนะฮะข้าราชการสมัยก่อนก็ต้องออกจากบ้านไปเพราะฉะนั้นเราแทบจะแบบรู้จักกันน้อยมากและการแสดงความรักต่อกันเนี่ยนะฮะ แทบจะไม่มีเลยนะอาจารย์มา ที่ผมมาสนิทกับแม่ได้เนี่ยก็ ตอนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วตอนโตแล้วเริ่มทำงานเริ่มทำงานก็ยังยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะทำงานไปสักพักไปโลดแล่นข้างนอกละท่านเกษียณละแล้วก็เริ่มกลับเข้ามาบ้านอันนี้แหละถึงเริ่มที่จะแสดงความรักต่อกัน แต่เชื่อไหมท่านกว่าจะแสดงความรักต่อกันได้เนี่ยโอ้โหยากลำบากเสียเหลือเกิน
มันยากตอนเริ่มต้นใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่ใช่อาจารย์การแสดงความรักต่อกันของคนในครอบครัวเนี่ยดียังไง
โอ้โห มันชุ่มชื่นหัวใจค่ะแต่จริงๆฟังจากที่น้องก๊อฟพูดมา
อืม
น้องก๊อฟอาจจะลืมไปเลยนะคะว่าจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่
ฮะ
เขาแสดงความรักกับลูกมาตั้งแต่ลูกเกิด
อืม
แต่เราจำไม่ได้ ตอนเราอยู่อนุบาลเราจำไม่ได้ว่าพ่อแม่อุ้มเราล้มแล้วเขามาเป่าเป่าเพียงเพียงหายนะลูก
อา
ซึ่งอารมณ์แบบนั้นนะคะเราลืมไปแล้ว
อืมใช่
เพราะเรายังเด็กมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเราโตขึ้นมาพ่อแม่ก็เห็นว่าเราโต เขาก็เลยไม่ได้เข้ามาดูประคับประคองเรา
อืม
เพราะเห็นว่าเราเนี่ยมีสัมมาอาชีพช่วยเหลือตัวเองได้ แต่การแสดงความรักเนี่ยมันเป็นโยงใยที่สำคัญ
ค่ะ อืม
มันไม่ใช่สำคัญเฉพาะบ้านเราเชื่อไหมคะว่า
ค่ะ
เด็กหรือพ่อแม่เราที่ให้ความรักกับลูก แล้วลูกคนนั้นออกไปทำงานข้างนอกตัวเราเองก็จะไปมอบความรักให้กับผู้อื่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วจะย้อนไปย้อนมาทำให้ความรักในครอบครัวมันดัน
ค่ะ
มันทำให้สังคมของเรามีความรักค่ะ มันเริ่มต้นจากความรักที่เราแสดงต่อกันในครอบครัวก่อน
อืม ในครอบครัวนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้เริ่มแสดงออก อาจารย์คิดว่าสำคัญไหม ควรจะแสดงออก
โอ้ อาจารย์นี่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะอาจารย์เนี่ยไม่มีทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ
อืม
ก็คือการแสดงความรักเนี่ยโชคดีที่ตัวเองอ่ะมาได้ทำตอนแรกๆ การเริ่มของอาจารย์คือยังไงไหมคะ
ครับ
หลานชายเป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่งและนานๆจะกลับมาเมืองไทยทีหนึ่งตอนนั้นเขาเพิ่งสองขวบ
ครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วเราก็เวลามาเจอคุณตาคุณยายพูดกันไม่รู้เรื่องไอ้เจ้าตัวเล็กก็พูดภาษาอังกฤษ
อืม ครับ
เราก็เลยสอนให้เขากราบคุณตาคุณยาย
ครับ
แล้วน้องนูนูเนี่ยเขาเข้าใจว่าการกราบนี่คือวัฒนธรรมปกติ ที่หากมาเจอคุณตาคุณยายจะต้องล้มไปกับพื้นเอามือกราบที่เท้า
อืม ต้องกราบ อืม
แล้วเราพอเห็นหลานกราบ เราต้องทำให้ดูก่อนว่านูนูทำอย่างนี้สิกราบอย่างนี้
อืม อืม
เราเริ่มกราบครั้งแรกคือทำให้หลานดูว่าต้องกราบคุณตาคุณยาย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมาวินาทีเราก้มไปที่พื้น น้องกอล์ฟรู้ไหมคะว่าโอ้โหใจสั่นเลยที่เรากราบพ่อแม่ทั้งที่เราแสดงให้หลานดูนะคะตั้งแต่วันนั้นมาเริ่มคิดแผนว่าเราจะกราบพ่อแม่ยังไง
ใช่ ครับ อืม
เริ่มคิดแผนเพราะครั้งแรกพ่อแม่ชักเท้าหนีตกใจ
ครับ เออใช่ นี่แหละ กำลังจะบอกว่า เนี่ยจะเริ่มยังไงดีอาจารย์ หลายคนยังไม่เคยแสดงความรักต่อกันเลย ตอนผมเริ่มกลับเข้ามาเข้าบ้านใหม่ ๆ เหมือนกัน เหมือนเราห่างกันไปนานอะนะครับ พอเรากลับเข้ามาแล้วแบบ อืม จะเริ่มยังไง เห็นเขาแบบ เออ ตามเทศกาลต่าง ๆ โดยเฉพาะสงกรานต์ เห็นเขากราบกัน เห็นเขาล้างเท้ากัน เห็นเขานู่นนี่กัน มอบดอกไม้ เราไม่เคยอะ ไม่รู้จะทำยังไง
ครอบครัวต่างๆที่ทำแบบนั้นเชื่อไหมคะ ครั้งแรกเขาก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเขาจะไม่รู้ว่าจะงงๆยังไง
อืม
เอาประเพณีขึ้นมาเลยค่ะ
อืม
สงกรานต์ที่กำลังจะถึงนี้นะคะ
อือฮึ
ท่านไหนนะคะที่ไม่เคยมอบพวงมาลัย ไม่เคยมอบดอกไม้ ไม่เคยกอดคุณพ่อคุณแม่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม
เคยให้ดอกไม้แล้วก็เพิ่มการกอด เคยกอดแล้วเพิ่มการกราบหรือทำอย่างเดิมซ้ำๆ
อา ค่ะ
แต่คนที่ยังไม่เคยให้ดอกไม้พวงมาลัยยังไม่เคยเริ่มนะคะ และทุกครั้งที่ให้พวงมาลัยมอบพวงมาลัยแก่ท่านนะคะ
อืม
จะสังเกตว่าคนไทยอ่ะเราจะให้พ่อแม่นั่ง
อา
แล้วเรานั่งกับพื้นทรุดลงไปอ่ะวินาทีนั้นแหละค่ะที่เรายื่นไปยื่นดอกไม้
อืมอืม
ยังไม่ต้องกราบเลยค่ะ แค่เรายื่นไปมันเป็นแสดงความนอบน้อมค่ะเนาะแล้วพ่อแม่ก็รับดอกไม้
อืม
แล้วก็ให้ศีลให้พร
อือ
ก่อนที่จะเริ่มการกราบนะคะ เวลาพ่อแม่ให้ศีลให้พร ก้มมือลงไปใกล้ๆกับตักของท่านก้มมือลงไป
อืม
เพื่อจะเปิดโอกาสให้ท่านลูบหัวเรา
ครับ
ถ้าเราไม่ก้มแล้วเราอยู่ห่างๆ ท่านก็เขินเหมือนกัน
เออ
ที่จะมาลูบหัวเราไกลๆแต่ถ้าเราก้มอยู่ใกล้ๆ
อืม อือๆ
เหมือนฟังพระ เหมือนฟังพระอย่างนี้นะคะแล้วท่านก็มีโอกาสได้ลูบหัวเรา
ครับ
ทั้งเราและทั้งเขา
อืม
แค่พ่อแม่ลูบหัวก็สิริมงคล โอ้โห
โอ้โฮ
เต็มหัวเต็มกระบาล พูดคำนี้เลยนะคะ
ใช่ ๆ
แต่เราต้องเปิดโอกาสให้ท่านนะคะ ต้องอยู่ใกล้ๆท่านให้ท่านเอื้อมมือมาลูบหัวเราทันนะคะให้ได้ค่ะ
อืม อืม
ไม่ใช่อยู่ไกล
โอ้โฮ มันเป็นความอบอุ่นจริง ๆ นะอาจารย์
ๆค่ะ
คือผมอะเป็นคนที่ไม่เคยทำ แล้วเพิ่งมาทำตอนโต ครั้งแรกก็รู้สึกวาบเหมือนกันนะ แต่ก็ การ ตัดสินใจที่จะเข้าไปทำเนี่ย ยากมาก เขิน
เราอยากจะให้คุณผู้ฟังมีอารมณ์นี่ค่ะ ความวาบ
อืม
เงินก็ซื้อไม่ได้ความวาบมันคือความปิติที่อยู่ในหัวอกหัวใจของเรา
ใช่ เออ
เราก็เป็นพ่อแม่เป็นหนักกว่าเราค่ะเขาจะปิติถ้าหากไปมองหน้าตาให้ท่านพูดแต่นั้นเสียงท่านคนสั่น
อืม ครับ ครับ
เริ่มต้นจากการนำพวงมาลัยสงกรานต์นี้นะคะ และตัวเราชิดกับท่านหน่อยพยายามก้มศีรษะไว้ให้ท่านลูบผมเรา
ครับๆ อืม อืม ครับ
และถ้าหากว่าพออารมณ์มานะคะ เชื่อไหมคะ มือก็จะไปหล่นไปที่ตักของท่าน
อืม
อย่างนี้นะคะ แล้วอีกหน่อยก็พัฒนาไปกราบเท้าท่านได้ค่ะ
อ๋อ ดีเลยนะครับ ก็คือเริ่มตรงเทศกาลนี่แหละ
เทศกาล แล้วเอาตัวไปใกล้ๆท่าน
อืม
แล้วหลังจากนั้นนอกถ้าหากว่าอยากจะเริ่มวันนี้เลยทำยังไง เอาความขำมากบความเขินค่ะ
เออ ความขำ
เอาความขำมากบความเขิน เพราะอย่างนี้ค่ะ เพราะปกติเราอยากจะทำมาก
อือๆ
เราอยากกลับไปบ้านแบบฝรั่งแม่จ๋าหนูเหนื่อยจังเลยแต่เราก็กลัวความเขิน
อืม
เอาความขำมา
ใช่ บางบ้านไงอาจารย์ ไม่เคยเลย ไม่เคยที่แสดงความรักอะไรต่อกันเลย
เอาความขำมาก่อน
เออ
รักนะ จุ๊บจุ๊บ
อ๋อ
เนี่ยพอเข้าบ้านมา คิดถึงแม่จังเลยกินข้าวอะไร แม่ แม่ทำกับข้าวให้ พอกินเสร็จแล้ว รักนะ จุ๊บจุ๊บ แม่อะไรวะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวอีกหน่อยชิน ชินว่ามีใจความรักนะ
อืม
จุ๊บจุ๊บอะไร แล้วก็หลังจากนั้นค่อยๆพัฒนา เอาจากคำพูดก่อน คำพูดง่ายๆ ที่เราก็ไม่เขิน
อือ ๆ ๆ ๆ
พ่อแม่ก็ไม่เขิน ไหน หนูพูดแล้วรักนะ จุ๊บจุ๊บ แม่พูดให้หนูฟังบ้างรักหนูเปล่า
อา
ก็เออเออเออ เขาก็จะพูดอย่างเงี้ย อ่ะพูดตามหนูนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ แล้วเดี๋ยวจะเขาให้เขาหัด
อ้อ
ให้เขาหัด แล้วทำท่าภาษามือลูบหัวใจเนี่ย mini heart อย่างเนี้ย
อืม อืม
หัดให้อย่างนี้แม่แปลว่าความรักเปล่า แม่แม่ หนูมีอะไรจะบอก เฮ้ย ติ้ง
อ๋อ
อะไรอ่ะ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ทำอะไร เขาเรียก mini heart แม่ แต่ว่ารักแม่ เราอาจจะพูดแบบแก้ทำให้ไปเอาขำไปกลบความเขินก่อนนี้ค่ะ
เออ อืม ๆ ๆ ก็แสดงว่าผู้สูงอายุก็ <tsk> การ การเล่นกับท่าน หมาย ว่าแบบผมจะใช้คำว่าอะไรดี การแสดงแบบเนี้ยมันไม่ได้หนักจนเกินไปใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะหาว่า เออ
ติงต้องเหรอ
ไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่เลย ผู้ใหญ่จะกลายเป็นเด็ก
อืม
ผู้ใหญ่จะกลายเป็นเด็กคือเขาอยากเล่นในเด็กๆอ๋อมีอย่างนี้ด้วยเหรอมีใช่ดีไม่ดีนะคะเวลาที่ท่านไปทำกับเพื่อนท่านอาจจะทำนี้ได้
อา
การไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือไปยืนค้ำหัวท่านบ้าง
อืม
พูดจาตะโกนโหวกเวกไม่ให้ความเคารพ
อืม
ค้านอยู่ตลอดเวลาอันนั้นเรียกว่าการไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
แต่การที่เราใช้คำพูดที่เป็นคำพูดที่ทุกอย่างมันมองออกที่สีหน้าสีตาคำคำเดียวกันน่ะบางทีพ่อแม่พูดกับลูกกูมึงนะ
อืม อา อืม
ไม่ใช่คำหยาบเลยนะเพราะสีหน้ามึงไปหยิบให้นั่นให้บางครอบครัวพูดแบบนี้นะเขาไม่ใช่คำหยาบนะคะไม่เหมือนที่ด่ามึงมาพาโวยคำคำเดียวกันเป็นคำปกติหรือคำหยาบมันอยู่ที่เจตนาอยู่สีหน้าสีตาค่ะเพราะฉะนั้นเราบอกแม่รักนะจุ๊บจุ๊บไม่ใช่ว่าเราไม่เคารพผู้ใหญ่นะเราอย่าเอาความเด็กเราจะดึงความเด็กของท่านออกมาจากร่างกายอย่าง
อือๆๆ อืม อืม
at heart นะคะให้ท่านออกมาด้วยภาษาเล็กๆน้อยๆของเราค่ะ
อื้อฮือ ครับ พูดถึงภาษาที่ใช้ในบ้านเหมือนกันนะ อันนี้ อันนี้ก็มีเรื่องเล่าเหมือนกัน เรื่องเล่าเยอะ พ่อเป็นคนที่ใช้ภาษาที่แบบว่า
เป๊ะเหรอคะ
กูมึงเลยอะ
อ๋อไม่เป็นล่าค่ะ
โอ้ ทีแรก ทีแรกผมค่อนข้างเกร็งเหมือนกันนะ ผม ผมแบบ เฮ้ย ทำไมพ่อขนาดนี้เลยนะ เออ แล้ว แต่หลัง ๆ อา ตัดสินใจ นี่ก๊อปเองไม่ใช่กู <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยนี่ก๊อปเอง
<laughs> โอ้น่ารักน่ารักเออ
หลัง ๆ นี่เรียก เรียก เรียกชื่อแล้วเออ
ค่ะ
อันเนี้ย มันจริง ๆ แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เริ่มจากตัวเราเนาะ ถ้าเราไม่เริ่ม เขาก็ เขาก็จะเป็นอย่างนั้นน่ะ อย่ากลัว ใช่ไหมอาจารย์ ผมคิดถูกไหม อย่างเงี้ย
จริงค่ะ
อืม
แต่คุณพ่อคุณแม่ของอาจารย์เองอะแต่ก่อนคุณพ่อเรียกอาจารย์ว่านายนี่เพิ่งนึกออกเนี่ยนาย
เออเออ
คุณพ่อเป็นครูใหญ่แล้วเรียกนายมานี่สิเราก็เป็นผู้หญิงอะนายอะไรจะไม่เรียกหนูวะคิดยังไงเนี้ยหนูอาจารย์ก็บอกอย่างนี้หนูอ๋อคำศัพท์แต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน
เออ เออๆ อือ ๆ
และคุณลูกทุกคนคะบางทีคำพูดกูมึงหรือคำพูดอะไรข้าเองซึ่งยังมีอยู่นะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่พูดด้วยน้ำเสียงธรรมดาเนี่ยสังคมของเขาเขาเคยพูดคำนี้รู้สึกมันสบายใจรู้รู้สึกว่ามันเป็นกันเองมันเป็นชีวิตครอบครัวของเรานี่ต้องไปออกไปใช้ชีวิตกับข้างนอกใส่หน้ากากเยอะแล้วกลับมาบ้านอย่าพูดกันเองอย่าไปนั่นเลยค่ะอย่าไปคิดว่าเป็นคำหยาบแล้วไม่ต้องอายชาวบ้านเพราะในปัจจุบันอาจารย์ก็เห็นหลายๆครอบครัวที่พ่อแม่พูดกูมึงกับลูกแต่เป็นกูมึงแบบรักใคร่กันค่ะ
อืม เออ อืม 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 ใช่ๆ จริง ๆ อะผม แต่ก่อนเนี่ย ถ้าคนอื่นมาพูดนะ แบบจะรู้สึกแบบไม่ดีมาก แต่ว่าอันเนี้ยพอเขาพูดเนี่ย จริง ๆ มันก็ไม่ชินนะ เออ แต่พอไปฟัง ๆ แล้วน้ำเสียงกูหรือมึง อะไรแบบเนี้ย มันเป็นน้ำเสียงที่ถ้าฟังให้ดีแล้วมันแตกต่างจากเขาเรียกคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย
จริงค่ะ
เออ
แล้วก็
บางทีต้อง ต้อง ต้องดูที่เจตนาด้วย
แล้วก็น้องกอล์ฟมีเพื่อนที่ยังพูดกูมึงกันบ้างไหมคะ
มีโอ้
อ๋อ
ยิ่งสนิทยิ่งพูด
อาจารย์ก็เหมือนกันเพื่อนเนี่ยเป็นด็อกเตอร์เลยบอกยังไม่อยากบอกตำแหน่งเลยตำแหน่งคับฟ้านะคะเจอกันต้องกระซิบกันว่าเออในลิฟต์ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งเล่าอะไร
อือ ๆ ๆ <chuckles> อืม อา ๆๆ
พอนิสิตอยู่เต็มลิฟต์อะไรบางทีมันเผลอไงเผลอเรียนหนังสืออยู่หอพักอยู่ด้วยกันมาเนี่ยมันกูมึงกันจนติดนิสัยโดยคำกูมึงเหล่านั้นน่ะไม่ใช่เป็นเป็นคำแทนตัวเองนะไม่ใช่เป็นคำด่า
อาๆครับ อืม อื อือ ๆ
มันไม่ ไม่เป็นคำด่า เพราะฉะนั้นอาจารย์จะเข้าใจ แต่ว่าเราสามารถยุติกูมึงได้ให้ตัวเรา
ครับ
ถ้าเรามีลูก
ครับ
อ่า เด็กสมัยใหม่อาจจะไม่เข้าใจคนโบราณ เพราะห่างกันคนละ GEN กัน
ใช่ๆเนี่ย
อาจจะไม่เข้าใจใจเขานะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถ ถ้าหากว่าเราสามารถที่จุดที่เราจะไม่พูดกับลูกของเราอย่างเงี้ยได้ค่ะ เพราะคุณพ่อคุณแม่เขาก็เจริญเติบโตมาแล้ว
อืม
เชื่อไหมว่าคำว่ากูมึงของคุณพ่อคุณแม่ที่เรียกเราเนี่ย ดีกว่าคำชมของเพื่อนอีก บางทีเพื่อนชมมาไม่ได้จริงใจ
อืม
แต่พ่อแม่เราพูดมาอย่างจริงใจ เพราะฉะนั้นคือถ้ารุ่นของท่านถนัดที่จะพูดอย่างนี้
อืม
บางทีก็ไม่ต้องเปลี่ยน และไม่ต้องเขินอาย
อืม
เพราะเวลาท่านพูดกูมึง ท่านไม่ได้พูดแบบตะคอก
อาใช่
ท่านไม่พูดแบบด่า ท่านพูดแบบธรรมดาเหมือนเป็นคำสรรพนาม
อืม ครับ
พ่อขุนรามคำแหงสมัยก่อนเป็นพ่อคำพูดพ่อขุนรามเป็นคำพูดธรรมดาค่ะ
ใช่ ใช่ครับ อา ในเรื่องของ อย่างเมื่อกี้ อย่างที่บอก ถ้าจะเริ่ม เริ่มทำให้ครอบครัวแบบว่าแน่นแฟ้นกัน จริง ๆ นะการเริ่มแบบเนี้ย ถ้าเริ่มได้แล้วเนี่ย เชื่อว่าหลาย ๆ ครอบครัวอย่างที่เราโปรยหัวไป มันจะทำให้ความอบอุ่นในครอบครัว ในเรื่องของความรักความห่วงใยเนี่ย มันเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย
ค่ะ แล้วบางทีมันอาจจะไม่ต้องพวงมาลัยในวันสำคัญนะคะ
ว่า
คำที่พ่อแม่รอคอยมามากๆ พ่อแม่รู้สึกรอคอยชื่นใจคือ แม่กินข้าวยัง สมมุติเรากำลังกินข้าว
อืม
เรากลับมาจากที่ทำงานสองทุ่ม กับข้าวโต๊ะเต็มอาหารเลยแม่เตรียมไว้ให้
อืม
ซึ่งแม่ก็กินไปแล้ว เราก็รู้แม่กินไปแล้ว
ครับ
พอเราจะเริ่มกิน
อืม
แม่ แม่กินข้าวกันอีกไหม แม่กินข้าวกับผมนะ
อือ ๆๆ
โอ้โห ชื่นใจเนี่ยคำพูดการแสดงความรักอะ
ครับ
ภาษากายคำพูดเนี่ยมันออกมา ไม่ใช่มาถึงกินข้าว อร่อยก็ไม่ชม
อืม
เพราะฉะนั้นคือถ้าหากว่าคำพูดการแสดงความรักมันแสดงออกได้หลายทาง แม่ทำกับข้าวให้ก็ขอบคุณแล้วก็ชวนแม่มากินข้าวด้วยหรือบางทีแม่ก็ไม่กินแต่มานั่งโต๊ะด้วย
อืม อา
มันได้เป็นโอกาสได้พูด
อา
แม่วันนี้ที่ทำงานนะก็ทำแกงแบบนี้เหมือนแม่ ไม่อร่อยเท่าแม่เลย
อืม
แล้วแม่รู้ได้ไงผมอยากกินอันเนี้ย
ใช้คำนี้นะ โอ้โฮ คุณยาหยีทำตายเลย <laughs>
ก็นั่นแหละ นั่นแหละ นี่คือการแสดงความรักก็คือ
อืม
ทั้งสีหน้าแววตาของเราแสดงออกไปแล้วเป็นเรื่องความจริงมาต่ออายุให้ทำอายุสุขภาพของท่าน
อา
ยาวขึ้นมีหลายวิธีเลย แต่ความรักนี่คือแสดงความรักในวันนี้
อา อืม
ดีกว่าท่านไม่อยู่แล้วมาแสดงความรัก อย่างอาจารย์ตอนนี้ทำไงซื้อกับข้าว่ไปถวายพระตรุษจีนไหว้ท่าน
ใช อืม อา
ไม่เหมือนกับว่าบอกแม่แม่มากินถั่วเขียวต้มน้ำตาลกันนี่มันไม่เหมือนอย่างนี้นะคะไม่เหมือนกันค่ะ
อืมมันไม่เหมือนกันนะครับ โอ้โฮ ต้องบอกเลยนะ ต้องบอกเลยว่าทำเถอะ นะ
ทำเถอะค่ะ แล้วค่อยๆเพิ่มพัฒนา up level ค่ะ
อือๆ ๆ
จากไม่เคยแตะเนื้อต้องตัว ลองลองแตะเนื้อต้องตัว
อา ๆ
ส่งท่านพาท่านที่อยากแนะนำนะคะ
อา
ลองทำดูนะคะ ก็คือเวลาท่านบอกไปนอนแล้วนะ เอ่อแม่ทำไมยังไม่นอนล่ะ
อืม อืม
ดึกแล้วนะแม่นอน วางโทรศัพท์ได้นอนแล้ว ตามท่านไปห้องนอน
อา อืม
ตามท่านไปห้องนอนจะได้แอบไปดูด้วยห้องนอนท่านเป็นยังไง แล้วก็แอบไปดูว่าแสงสว่างในห้องนอนพอไหมเดินเข้าไปจะหกล้มไหมแล้วพอแม่จะนอนแล้วผ้าห่มไม่ต้องเดี๋ยวหนูห่มให้
อา พอไหม? อืม
แล้วก็ห่มแบบเบาๆห่มให้ท่าน
อืม
แล้วก็ตอนนั้นอาจจะได้โอกาสสวัสดีแล้วแม่อาจจะให้ศีลให้พรเชื่อไหมเวลาที่เราทำแบบเนี้ย
อืม อื ม
แม่เขาก็รอที่จะให้ให้เราอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีลูกไม่ได้เข้าตามไป เขาก็ให้ศีลให้พร และศีลพร
อืม
ให้ศีลให้พร แต่การรับศีลรับพรจากพ่อแม่นี่โอ้โห
อืม
คือสุดยอดมงคลชีวิต
อืม และอีกอย่างหนึ่งนะที่อยากจะบอกเอาไว้เลยนะฮะ การ ออกไปนอกบ้านก็เหมือนกัน สวัสดีไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้หรือว่าว่า ทั่วไปเขาทำหรือเปล่าแต่ว่าที่บ้านเนี่ยเป็นแบบ ทำกันตลอดก็คือออกมาแม่ก็ไปแล้วนะสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยอืมถ้าทำแล้วอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่าพรจะมายาวมาก
เออ
<laughs> ก็คือสวัสดีท่านก่อนออกไปข้างนอกแล้วก็กลับบ้านเข้ามาสวัสดีอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะอาจารย์
ถ้ารุ่นของอาจารย์เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาแต่จะโดนดุอย่างงี้เรื่อยเลย
เอาเหรอ
คือว่า
อืม
สมมุติแม่อยู่ในครัวใช่ไหม แม่อยู่ในครัวเราลงบันไดมาเราจะไปเรียนหนังสือ
ฮะ
แม่จ๋าสวัสดี แต่ว่าสวัสดีแบบว่าไม่ได้เข้าไปหาแม่นะ
อ่า
สมัยก่อน
อ๋อแบบว่าขอไปทีรีบรีบรีบ
เขาเขา รีบ ๆแต่ก็ไม่ขอไปที่ แม่หนูไปโรงเรียนนะ สวัสดี แต่ไม่ได้เดินไปบอกแม่ แต่ในปัจจุบันอะไรก็ได้
อืม
ส่งเสียงให้รู้ว่าฉันจะกลับ
อืม
ฉันจะไปแล้วนะแล้วขากลับ
อืม
แม่หนูมาแล้วนะ เหมือนฝรั่ง I'm home เวลาฝรั่งมาที่ฝรั่งเราต้องยกตัวอย่างฝรั่งนะ
อ่าอ่า
เวลาเขากลับมาฉันกลับมาแล้วนะ
ฮะ
ให้แม่รู้ว่าเรากลับมาแล้ว
อืม อืม
มีการไปมาลาไหว้ อันนี้อาจารย์ว่าสำคัญมากๆเลยและเชื่อไหมถ้าหากว่าเรามีลูก
อืม อืมอืมอืม อ่า
ลูกไม่ต้องสอน
อืม
ลูกจะทำอย่างนั้นกับเราด้วยเพราะฉะนั้นคือตอนนี้เราอยู่ในช่องจะอยู่ตรงกลางเป็นไส้แซนด์วิชนะคะแต่มีทั้งคุณพ่อคุณแม่รุ่นลูกของเรา
ฮะ อืมอืม อืม
เราทำอย่างไรลูกก็จะทำกับเราอย่างนั้น
อันนี้จริงอันนี้จริงแท้แน่นอนนะฮะ ผมยังไม่มีลูกแต่ว่ามีหลานหลานนี่คือลูกของน้องชาย
ค่ะ
ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเขามาอยู่ที่บ้านแล้วก็ผมอะจริงๆก็เป็นคนชอบแต่ก่อนก็เขินนะเรื่องกอดตอนนี้ตอนนี้กอดกับที่บ้านกอดกับพ่อกับแม่เป็นเรื่องธรรมดามากแล้วเขาก็เห็นเหมือนกันอาจารย์แล้วผมก็ไปกอดเขานี่แหละก็สอนว่าเวลาเราเจอกันนะ
ค่ะ
นอกจากสวัสดีกันแล้วนะเฮ้ยกอดกัน เดี๋ยวนี้ก็ยังกอดกันอยู่เลยนะเขาโตขึ้นมาตอนนี้จะเรียนมหาลัยแล้วนะ ผู้ชายผู้ชาย กับพ่อกับแม่เขานะไม่ทำมาทำกับลุง
เออนี่เนี่ยเขาเขาเห็นตัวอย่าง
เออ เรื่องของการกอดนะเออ
การแสดงให้ดูนะคะ เนี่ยเป็นการแสดงให้ดูเนี่ยเป็นจะเป็นมรดกตกทอด
อืม
มรดกแห่งความสุข
อ่า
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเริ่มต้นที่ใครรู้ไหมคะ เริ่มต้นที่เรา
ใช่
เราเริ่มต้นเถอะค่ะ รับรองว่าสิ่งที่เราทำไปมันจะเป็นการสะท้อนและได้อะไรกลับมา
อืม
มากกว่าที่เราคิด
ใช่แล้วอย่างบอกจะบอกเลยนะอาจารย์เรื่องของการกอดนะ ไม่มีอะไรอบอุ่นเท่ากับกอดพ่อกอดแม่เลยนะโดยเฉพาะกอดแม่เนี่ยอืมและอย่างที่บอกนะถ้าเกิดกอดออกไปทำงานนะแล้ววันนั้นรู้สึกว่า จะต้องไปผจญอะไรกันสักอย่างหนึ่งอะวันนี้ลองกอดท่านไปก่อนนะไม่รู้เป็นหรือเปล่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเป็น
โอ้โฮได้ได้พลังได้พลัง เอ่อแต่รับรองว่าเราสองคนสามารถพูดแทนได้เลยนะคะว่ามันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เวลาคุณพ่อคุณแม่ได้รับ
อืม
มือเราเสียใจมาลองคิดถึงเนี่ยเราเสียใจจริงๆเนี่ยอกหักเนี่ยเราคิดถึงใคร
อืมอืม
คิดถึงแม่ เราอาจจะไม่ได้บอกท่านเลยนะคะ
อืม
แต่เราคนแรกๆเราคิดถึงคือคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าเป็นความรักที่เรารับรองได้ว่าไม่ ไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทนจากเรา เพราะฉะนั้นเราควรจะแสดงออกความรักกับท่านค่ะ
อืม ฮะฮะเนี่ยเรื่องของการกอดใครไม่เคยกอดนะไปกอดซะอืม
ค่ะตอนแรกนะคะ หากกอดทั้งตัวรู้สึกว่ามันเขินๆ กอดแข้งกอดขาค่ะ
<laughs> อ๋อเหรออาจารย์
ให้กอดแข้งกอดขาจับมือจับไม้ได้แอบดูว่ามือนิ่มไหมโอ้โหแม่มือนิ่มไม่ใช่เล่นนะหรือไม่เอามือท่านมาทำท่าหอมๆอะไรแบบนี้สิ่งที่อาจารย์ชอบทำและตลกที่สุดคุณพ่อคุณแม่ชอบคือว่าเราไปจับมือของท่านนะคะแล้วทำท่าหอมท่านจะเขินแต่จริงๆเราจะหอมตัวเราเองนี่ค่ะ
อืม อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า อืม อ๋อ
ท่านจะเขินพอเราจับมือท่านใช่ไหมคะแต่เราเอาดึงมือขึ้นมาแต่เราหอมมือเราเองคุณพ่อคุณแม่อาจารย์ก็จะหัวเราะชอบใจ
อืม อ่า
เพราะท่านไม่ชินกับการหอมมืออย่างนั้นนะคะ
อืมอืมอืมฮะก็บ้านไหนยังไม่เคยทำนะฮะสนับสนุนจริงๆอยากตั้งชมรมคนรักคนกอดแม่เลยนะอาจารย์เออ
คนกอดแม่โหรับรองว่า
นะ
ลองเถอะค่ะเริ่มจากเล็กๆนะคะตามประเพณีนะคะเราอย่าลืมบอกรักนะจุ๊บจุ๊บพูดคำพูดเล็กๆน้อยๆไปนะคะตักข้าวให้ท่านเรียกท่านทานข้าวพาท่านไปส่งห้องนอน
อืมอืม อ่า ฮะ อืม อืม
ให้โอกาสให้ท่านได้ใกล้ชิดกับเราบ้างท่านจะได้ลูบหัวนะคะ
อ่า ใช่
ผมเราจะได้สระอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวแม่ลูบหัวไปแล้วมีกลิ่นออกมานะคะถ้าเราไม่ไปอยู่ใกล้ชิดท่านแขนของท่านไม่ได้ยาวพอที่จะมาลูบศีรษะแขนของท่านไม่ได้มายาวพอที่จะมากอดเราได้
<laughs> อืม ฮะ
ตัวเราต้องเข้าไปใกล้ชิดกับท่านนั่งติดๆกับท่านตอนดูโทรทัศน์หัวไปอิงไหล่ของแม่
ฮะ อืม ฮะ อืม
โอ้โหมีความสุขมากกว่าอิงไหล่แฟนนี่ค่ะ
ใช่แล้วแล้วก็จะบอกว่าแบบอืมการที่ได้ใกล้ชิดกับท่านนะตอนที่ท่าน อายุขนาดนี้นะผมว่ามันเป็นความสุขหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะอาจารย์โอ้โห
ทำให้ชีวิตมีชีวาค่ะ
ลองลองคิดดูนะฮะท่านอยู่แบบสมมุติว่าออกไปทำงานท่านอยู่คนเดียววันทั้งวันเนาะหรือว่าอาจจะอยู่กับที่บ้านมีสองคนก็จริงๆก็อยู่เหมือนเหมือนอโลนนะเนาะโดดเดี่ยวเรากลับมา แหมไปทักทายไปกอดไปอะไรสักนิดหนึ่งนะอืมมีความสุขมีความสุข
ค่ะลองดูโทรทัศน์ด้วยการทำแบบนี้นะคะวางแผนนะคะ
อืม
พ่อนั่งซ้ายแม่นั่งขวาแล้วเรานั่งตรงกลางมันจะย้อนกลับไปตอนที่เราเด็กๆก็คงจะเป็นแบบนี้พ่อแม่นั่งขนาบข้างถ้าเราลองทำแบบนี้นะคะครอบครัวของเราก็จะมีความสุขไม่สิ้นสุดค่ะ
อืม ฮะ ฮะ หลายคนบอกว่าโอ้ยใช้เวลาเยอะใช้เวลานานไหมแต่
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะที่คุณยกโทรศัพท์ดูโซเชียลอาจารย์ชอบพูดส่องใต้เตียงดาราเพราะอาจารย์ก็ชอบดูข่าวดาราบ้างเหมือนกันนะคะ
อ่าอ่าอ่า <chuckles> ฮะ
เจ็ด แปด เก้า นาทีนะคะเราดูใช้โซเชียลนะคะผ่านไปแป๊บเดียวแต่เวลาที่ทำแบบนี้ไม่ถึงห้านาที
ฮะ อืม
ไม่ถึงห้านาทีแล้วก็มันแต่มันสร้างความสุขได้ทุกวันสร้างความสุขให้ที่รอคอยจะถึงช่วงเวลานี้รอคอยที่ลูกจะกลับมารอคอยเสียงแม่กินข้าวจ้า
อืม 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 อืม
อะไรเนี่ยค่ะนี่คือสิ่งที่จะทำให้ต่อลมหายใจทำให้ท่านมีความสุขที่สุดค่ะ
อืมเล็กๆน้อยๆนะฮะทำไปเถอะมันไม่ได้ยากเย็นเข็ญใจอะไรเลยเอาใจเขามาใส่ใจเรา
จริงค่ะ
อย่างที่บอกเอา GEN เขามาใส่ใจเรา
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเจนไหนๆเราก็สามารถอยู่ร่วมบ้านกันได้เพราะเราใช้ใจคุยกันค่ะ
นั่นแหละ อืม ฮะ
ถ้าเราตีแผ่หัวใจของเรานะคะมอบความรักนะคะ
อืม
แล้วทุกครั้งที่เราก้มที่เราก้มสวัสดีที่เราก้มกราบท่านนะคะมันจะลดอัตราตัวตนของเราลงไปทุกทุกครั้งที่เราทำแบบนั้นนะคะเราได้รับความรักมาทดแทนค่ะ
อืม อืม อย่า ใช่ อย่าให้ใช้คำนี้ รักนะแต่ไม่แสดงออกแสดงออกไปเถอะ
อ๋อ แสดงออกเถอะค่ะ มันไม่เข้าใจละค่ะ
เนาะ
เหมือนผู้ผู้ชายเหมือนกันนะคะ
<laughs>
รักนะแต่ไม่แสดงออกผู้หญิงเขาก็ไม่เข้าใจคุณพ่อคุณแม่เขาพร้อมที่จะเข้าใจเรา
อา
เขาพร้อมที่จะโอบกอดเราอยู่เสมอแต่เราต่างหากที่อยู่ห่างจากท่านเหลือเกิน
อืม ครับ
พ่อนั่งอยู่มุมนู้น แม่นั่งอยู่มุมนู้น เรานั่งอยู่มุมนี้
อืม
เราทำไมไม่พาตัวเราไปนั่งใกล้ๆกับท่าน
ใช่ วันละ ห้า นาที สิบ นาที ทำเถอะ
สองนาทีก็ได้ค่ะ
ทำทุกวัน <chuckles>
สองนาทีก็ได้
ครับ เนาะ พอแล้ว
เดินผ่าน สมมุติเราจะออกจากบ้านไป แม่กำลังทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เดินผ่านไป
อืม
แม่ก๊อฟไปทำงานแล้วนะ หยิบมือท่านมา ลูบหัวหน่อย เคาะแทนหลวงพ่อคูณให้ก๊อฟหน่อยอวยพรก๊อฟหน่อย
เออ อา อา
ทุกวันที่ สิบห้า สิบหก หวยออก แม่แม่เลขอะไรดีบอกหน่อย
ครับ อา
ขอเลขเด็ด
อืม
ถูกเดี๋ยวจะพาไปกินข้าว
อา
ถ้าไม่ถูกกลับมา เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
อา
คำ การแสดงความรักมีได้หลายรูปแบบ ไม่กล้ากอด
อืม
ไม่กล้ากราบ
อืม
ก็ใช้คำพูดที่งดงาม
อืม อืม
การใกล้ชิดที่อยู่ใกล้ๆกัน เอาหัวไปชนท่านบ้าง
อืม
แซวท่านบ้างสดชื่น
ครับ ครับ แล้วผมเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าใจท่านดีแล้วนะ มันเหมือนต่อต้านโรคได้นะอาจารย์ใช่ไหม
โอ้โหนี่กำลังจะพูดเลยแล้วก็
ในเรื่องของใจอะ
แล้วถ้าเวลาใครถามอาจารย์นะว่า ถ้าหากว่าอาจารย์ในสักวันหนึ่ง ถ้าอาจารย์ต้องจากโลกนี้ไป ก๊อกก๊อกก๊อก อย่าเพิ่งเร็ววันนะคะ
ครับ
ถ้าสักวันอาจารย์จากโลกนี้ไป อาจารย์อยากจากไปแบบว่า เออ ไม่ต้องเจาะคอ ไม่ต้องมีโรคอะไร
อืม
แล้วก็คือหลับหลับสบายไป แล้วก็หลับอย่างนั้นไปเลย
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ของเราก็เหมือนกัน คือเราไม่อยากจะพูดแบบนี้เหมือนไปแช่งท่านนะคะ
อืม
ถ้าท่านมีสุขภาพดี ถ้าสักวันหนึ่งใบไม้ที่จะหลุดนะ ก็จะหลุดจากธรรมชาติไปโดยที่ไม่เจ็บปวด
อืม ใช่
นั่นแหละค่ะ คือสุดยอด
ใช่ แล้วก็ทำให้ท่านสบายอกสบายใจไว้เถอะ เราจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์กับโรคของท่านที่เป็นอยู่ ใช่ไหมอาจารย์
แล้วเวลาที่ท่านจากไปเชื่อไหมคะว่า เราทำดีที่สุดเท่าที่ลูกคนหนึ่งจะทำได้
อืม
ไม่มีอะไรติดค้างกับพ่อแม่เลย ไม่ต้องมาเสียใจ
ครับ
รู้งี้
เออ ไม่ทันแล้ว
ไม่งั้นรู้งี้เออ มันไม่ทันแล้ว เพราะนั้น
อืม
ทำวันนี้เถอะค่ะ ทำวันนี้เพื่อคุณพ่อคุณแม่ที่รักของเรา ความรักที่ไม่เคยต้องการอะไรตอบแทนจากเรา
อะ นะครับ หวังว่าท่านฟัง อี พี นี้ที่เราคุยกัน
ไม่ใช่วันวาเลนไทน์นะ <laughs> วาเลนไทน์ค่ะ
เออ ไม่ใช่วันวาเลนไทน์
แล้วพูดเรื่องความรัก
แต่ก็อยากจะให้ท่านเริ่มต้นเลย แสดงความรัก
ค่ะ
คือเรามีความรู้สึกว่าเราอยากสนับสนุน เริ่มต้นอย่างที่อาจารย์บอกนะ ไปแตะๆนิดนึงก่อนแม่ยัง
ถ้าหากว่าตอนนี้ยังทำงานอยู่อาจารย์ขอแนะนำนะคะ
อ่า
แอปพลิเคชัน ไลน์ ที่เราเคยสอนโซเชียลท่านนะคะ
อ่า อ่า
ส่งรูปหัวใจไป ส่งว่า
อืม
รักแม่จังรักนะจุ๊บจุ๊บ
อืม
ส่งลงไปใน ไลน์แม่ก็คงขำๆก็คือแต่เราสามารถส่งความรักผ่านโซเชียล
อืม ฮะ ฮะ
รีบทำตอนนี้เลยค่ะ แล้วไปถึงบ้านค่อยไปหาท่านด้วยตัวเองนะคะ
ครับ ฮะ อ่ะ เรื่องราวเหล่านี้ดีทั้งนั้น อยากสนับสนุนให้ทำนะครับ อ่ะ เวลาหมดแล้วนะครับ
หมดเร็วจังเลย
อืม ก็แสดงความรักกับท่านเป็นเรื่องง่ายๆที่หลายครอบครัวแล้วก็ทุกครอบครัวควรทำนะฮะ
ใช่เลยค่ะ
อ่ะ วันนี้เวลาหมดแล้ว ลำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่
ค่ะ
อี พี หน้า รับรองว่าบางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆที่เราที่ท่านมองข้ามไป เราก็จะเอากลับมาสะกิดมา เตือนอีกนิดนึงให้ท่านได้อยู่ร่วมกันกับครอบครัวของท่าน
ค่ะ เรื่องง่ายๆ
อืมอย่าง
ที่เราหลงลืมไปนะคะ
ใช่ อย่างมีความสุข แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปก็เหมือนเดิมนะฮะ ใครมีคำถามหรือมีอะไรก็ทิ้งท้ายเอาไว้นะฮะ
ยินดีตอบมาก ๆ เลยนะคะส่งข้อความมาได้เลยค่ะ
ครับ ทุกช่องทางที่เราออนไลน์ไปนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะ วันนี้หมดแล้ว แบบผมก็หมดแล้วหลาย หลายทีแล้ว แล้วก็ต่อต่อต่อกันไปเรื่อยๆ ครับผม จริงๆมีหลายเรื่องที่อยากจะคุยกัน ก็เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ อี พี นี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ